เอง
ติมลูอี้
มาถึงแล้วสินะเวลาฮีโร่ของฉันน่ะ
ทีมลูอี้เร็วคอมโบแม็กอันติแล้วก็อันติ
อะไรกันรู้สึกเหมือนพี่มีพลังงานบางอย่าง นั่นมันลุงพลงั้นหรือ โอ้เดี๋ยวเวลาฮีโร่
กูจะไปลุมเซิร์งลุงพล
ไอ อา
โอ้ยไอ้สัตว์
กลัวของลูกดาวด้วยได้เวลาฮีโร่
ได้เวลาฮีโร่ เรามาจับนาย อุ้ยอุ้ยเหี้ยช็อตไฟช็อตกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลบไปที่คิ้วกูอะ เจี๊ยบจี๊บ
ไอ้เหี้ยนอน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 
ตัวเจี๊ยบ
นอนไอ้เหี้ย
ตามมันตามมันจี๊บตามมัน ไอ้เจี๊ยบสวย เอาเดียวเดียวดิ เอาเดียวเดียวเอาต่อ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 เจี๊ยบเจี๊ยบล้มก่อนเจี๊ยบล้มก่อน สวย
ต้องงอย
ต้องงอย
ต้องงอยต้องงอย
ไอ้มันงงอะไรวะถอยถอย
ไอ้เหี้ยทุเรศของจริง
เข้าวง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 
เหี้ยโคตรเกรียนเลยสัตว์
สวัสดีครับ
นาเจ๊มา
อาสุนาเกะ
นี่ได้มังกร
คนกูเต้นเต่างอย
โดนี่ กลับ
คือกูอยากรู้ว่ามันคอมโบคู่ยังไง
คืออยู่ลงพลกูเต้นเต่างอย
มาแล้วสินะ ultimate skill ของฉัน ultimate เจ็ดเลย
ยังไม่พอพวกงา
ตีเลยวางตีเลย ปั๊ม
สวย
อันติใส่
เอ้าตายแล้วเหรอ ลุงพลจ๋าพี่มาแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้ว
ตีตีเลย
ว่า
ตีเลยตีตีเลยมึงอ่ะตีเลย
ไปแล้วนี่ เฮ้ยมันมีเกอร์หนีกู
แต่ผมไม่แตกเลย ตายแล้วเนี่ย
เอากูสู้ได้เฉยเลยว่ะ
เฮ้ยเจ๊เหรอวะ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
3 2 1 1 2 2 2 2 2 2 กูแล้วนอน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 
เอาไปตรี
พลังต้องโอ้ย
อร่อย
โอ้ หมดทีมไอ้เหี้ยหมดทีม ไอ้เหี้ย
ลุงพลนี่แก้วเหรอ
เดี๋ยว สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอมาเดี๋ยว
มันช่างแรงจริง
สวัสดีครับไปแล้ว
วางเลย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 
ตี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 
มุมตามมามุมตามมาตี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปได้ไปเอ้ย
แบบหัวขาดเอ้ย ขาดเหี้ยอะไรล่ะ
ตัวเล่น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 
กาลีมาไอ้พวกสัตว์กู เกินก็เกิน เกิน
ไปลองตัวเล่น
กาลีเกิน
ตัวเล่นไหลเฮ้ยกูมีตันกูมีตันกูมีตันนี่กูมีตันกูมีตัน
กาลีไม่เกินไอ้เหี้ยจะฆ่ากู
พลังเต่างอย
กูบอกอยู่ก่อนอยู่ก่อนแม่งไม่อยู่
ไอ้เหี้ยหยุด
เอา เอาดิเอาดิ
นี่
พลัง
โอ้ตายไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์
โอ้อยู่
โอ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเยอะว่ะ
เจ๊ต้อง
เยอะว่ะ
นี่ไปแล้วไปแล้ว นี่ลง ลงลงลง
เอาชิบหายแล้วตามไปเอาชิบหายแล้ว
ลงครับ
เอ้ยถอยนะถอยนะ
จะมาตัวน้อย
อุ้ยรอดมารอดมา ไอ้บุ้มอันติยังไอ้บุ้ม3 2 1ไปบุ้ม
กูไปแล้ว
มันเร็ว เนี่ย
อ้าวกดผิด
มันเร็วอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยไปแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยไอ้เบสจัดการนี่ไอ้เบสผม
หนึ่ง
ไอ้บุ้ม บุ้มตามกูมาเพื่อน
เฮ้ยตัวเล็ก
เฮียแม่งตีเลย
วับวับวับ
บุ้ม บุ้ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันแข็งว่ะ
เดี๋ยวมึง
สวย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  ไปแล้ว
โอ้ตีหนึ่งแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยทอนใกล้ตายแล้ว เหี้ยโอ้
ไปแล้วนี่ลงนี่เลยไอ้สัตว์
บุ้ม ตี
เมา นี่กูเกี่ยวกาลีกูเกี่ยวกาลีไม่มีใครตามกูเลยอ่ะกูเกี่ยวกาลีให้แล้วอ่ะไม่มีใครตามกูอ่ะเอาดิชิโตะเออ
เอาเหี้ย
เหี้ย
ต่อดีต่อดีต่อดีเอาดีเอาดีนี่เอาดี
ตีเลย
เออดูพลาดดูพลาด
บุ้มมา
ลุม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 
ตีมาเลยบุ้ม
ลุม
บุ้มตีมา
ปัตตะลุงปัตตะลุงโอ้ไอ้เจ๊บไอ้เจ๊บ
ไปเร็ว เจ๊กูจัดการเองตัวนี้ ตามเอา สวย
ไอ้เหี้ยเดินดีมีไม่ชอบเดินมาหากูเฉยเลย
ไอ้กาลีกูเหมือนจะหัวร้อนวะ
ตาย
แบบม้าวิ่งโคตรเร็วเลย
มาหรอ
จะจบแล้วเหรอ
ว้าวไปไหนครับ ไปไหน
ดู
นี่แตก
กลับบ้าน
ดักดักดัก
โอ้โทนโทน
แล้วมึงแบบหล่อๆหน่อย เดี๋ยวผม ปกป้องคุณเอง เฮ้ยนู่นเลย
เจฟเอาดิ
มันจัดการจัดการมัน
เจฟมา
จะมาตัวน้อยไอ้เหี้ย
เอ้ย
เอาไปนู่นแล้ว เฮ้ยล่างล่างล่างไอ้เหี้ยล่าง เปิด skill warp เร็วไอ้เต็ม เอาไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้กลับอ่ะ เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วตอนดิจิตอล
โดนเลยยังไม่นำโดนเลย
เลย
ไอ้เหี้ยมันแรงจังวะ
เฮ้ย
ทำไมซิปมันแรงจังวะ
มึงดูตูเลนตูเลนหนีกู
ไหนวะเขาอยู่ไหนเอาอยู่นู่นเอาอยู่นู่น โอ้
เจ๊นี่ตูเลน
โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้กูขาดแล้ว
เกิดมาทำไม
เราจะอยู่เคียงข้างเธอ เราจะอยู่
เรา นาย
โทษยอดเกาหลี ไอ้ยา โอเคเลิฟโอ้ยเกินเลย
กู
โอ้ยเกินเลย โอ้ยเกินเลย เฮ้ยเกิดเลย
เฮ้ยมึงคิดเอากาลีได้ป่าวะ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ก็ละลายเฮ้ยไอ้เหี้ยลืมเหยื่อเราอีกแล้วว่ะ
กาลีเว้ย แมว
โทนไอ้สัตว์
ต้อมต้อมต้อม
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ต้อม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 
ฆ่าคลิปดิ
เอ้าดูอีเอ้า
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยกลับบ้านเฉยเอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยครับ คู่เลยจะไปไหน
ดี ตัวเล่นตัวเล่นตัวเล่น ไปแล้วบอม เอ้าเอ้าเอาแรงแรง
เฮ้ย
แรงแรงเหรอ
จะไปไหน
แรงเหรอ สวย
เอ้า
เหี้ยเอาดิเอาดินะ
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
ทิ้งเอาล่อลงไอ้เจ็บไล่ฆ่าไล่ฆ่า
เอาเหี้ยเอ้า
อ๋อ
สวยได้ได้สวย
มาแล้วเพื่อน นี่
ขี่ม้ามาแล้ว
สวย สวย
ออกไปปั๊บ อุ้ยสวยดีว่ะ
ภูมิเคลียร์คลิปดิ
เอาเหี้ยจะจับมาทำไมไม่
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยกูวับไอ้สัส
ไปแล้วนอนอย่าตามมานะ
เริ่มตีกูจะใส่
เอา
อ้าว
เอ้าไอ้เหี้ยใครติดวะ
ไอ้เหี้ยจบงานแล้ว
ใครตีวะ กำลังพันเลยกำลังมัน
ต้นฝ่าย
โอ้โหบัส
เลย
โอ้โหกำลังมันเลย กูว่ากลัวผู้หญิงเล่นกาลีว่ะ
ว่าผู้หญิงเล่นโทนมากกว่าว่ะ
เดี๋ยวต้องไปส่อง
ไม่รู้กูแอดไปเลยอ่ะ
สัตว์นี่
ไอ้เหี้ยสภากระเทยครับ
เป็นผู้หญิงอวบๆกูดูจากรูปแล้ว
เรียกกูดิ ควบคุมกำลังนะครับ
เฮ้ยจิ๊บ
กูว่าประมาณ
อะไรวะ
คิโตะ
อะไร
ที่ตัวได้วีนะ
เออ
บ้าไอ้เหี้ย
ไม่น่าเชื่อ
เนี่ยนะ
ไม่น่าเชื่อ
กูเนี่ยนะ
คิโตะ MVP เว้ย
เออกูอย่างมึงก็ได้วี
กูไม่สมควรได้กูพูดจริงๆ
เออกูว่างั้นแหละกูจะฆ่าโยกกูอีกไอ้สัตว์ได้แปลกเลย
ผู้หญิง เล่นโทนเว้ย
เห็นปะกูบอกแล้ว
ก็จบไปครับกับ4กวนป่วนลุงพลนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย